ตัวนี้คือคักนี่ โอ้ โอ้ ผัดหาดินบ่ได้บัดนี้
แล้วก็จกให้ดินนี้
อยู่บ้านนาผู้ แต่ว่าเพิ่นไป เพิ่นนี่อยู่บ้านพีนผู้ รถนี่อยู่บ้านพีนทางบ้าน โอเค ได้แล้ว โอ้ ทางพุ่นกับพ่อเฒ่า
เก็บเอากับเรา มันตามันเป็นปวกขึ้นไปกินอันนี้
แม่น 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 หากะได้สี่ลัง เก็บกองเป็นระเบียบได้โห สบายดี สบายดีพี่น้อง FC เบิดสุขุสุคนเด้อพี่น้องเด้อ พ้อกันกับช่องสาวบุญมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ พ้อกันมื้อนี้นี่แหละพี่น้อง ดิน หากะมาได้สองรถพี่น้องเอ้ยนะ คือสาวบุญได้แจ้งไปเนี่ยเนาะ รถใหญ่ 400,000 รถน้อย 350,000 ถ้าว่าเฮาบ่เอามันก็หารถยากพี่น้องเอ้ย ถ้าเอารถ 10 ล้อมา มันต้องรออีก 40 รถ เอากว่าสิมี 40 รถพี่น้องเอ้ย สักสิมื้อใดเนาะ เพราะว่าทางเฮาก็อยากเอาดินมาไว้ แล้วก็อยากมาน้ำไว้ อยากให้มันแน่นพี่น้องเอ้ย เพื่อสิได้เฮ็ดเฮือนเฮ็ดซานเนาะ จังใดก็ติดตามเบิ่งนำกันเด้อพี่น้องว่า จักรถมันจังสิเต็มเฮือนของน้องน้ำฝนเนาะ จังใดก็ฝากพ่อแม่พี่น้องติดตาม แล้วก็ให้กำลังใจคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ ก่อนอื่นเนาะ สาวบุญต้องขอบบุญขอบคุณไปทางผู้ใหญ่ที่ไว้วางใจสาวบุญเด้อ ให้เป็นสะพานบุญให้ เอาดินเข้าเฮือนของน้องน้ำฝนเนาะ ขอบบุญขอบคุณหลายๆ แล้วก็ขอบบุญขอบคุณไปทาง FC ที่คอยติดตาม แล้วก็ให้กำลังใจสาวบุญเนาะ ขอบบุญขอบคุณเด้อที่เข้ามาเบิ่งมาชมคลิปของสาวบุญ ขอบบุญขอบคุณเบิดสุขุสุคนเนาะ มื้อนี้ดินก็เข้ามาแล้วพี่น้อง ลุ้นนำกันว่าจักรถมันจังสิแล้วเนาะ โอ้ เดี๋ยวเข้าไปหาทางทองใสก่อน จักแม่นเฮ็ดหยังตอนนี้ โอ้ แม่เฒ่ากับลูกเขยเพิ่นเอานั่งเถียงกันอีกแล้วบ่จักอันนี้
มันไม่เท่าเจ้าว่าไม่เท่าเปิดอยู่
มันยังน้อไม่เท่าก็ลูกเคยนี่ นั่งที่ให้กันอีกเลย โอ้ลูกเคยก็ซอยเฮ็ดสบายดีไม่เท่าสบายดี โดย
แล้วเขาว่าเห็ดแลบๆนะ
ไม่เท่าบอกให้เฮ็ดแลบๆได้ยินบ่
พ่อท่านนี่
<laughs> หาเบิ่งได้ลูกเคยถามนั่นพ่อบ่ซ้ำน่ะ เฮ็ดซ้ำได้ โอ้เด้อ
ให้แลบก็ได้นี่
ให้แลบกว่าหัน
อันใดแกงบ่
ชุบ
ชุบ
แกงบ่ได้เฮ็ดเท่า
ชุบเอา
เฮ็ดชุบเอา ลูกเคยซอยเฮ็ด ใช้อันใส่ถุงยางนี่บ่ว่าไว้ให้แม่นะ
โดย
จะได้เฮ็ดบดกระแดงมือชุบเพิ่นให้เฮา
เอามาชุบ
มือชุบกินกับผักขมิกเนาะทั้งได้ผักขมิกทั้งใส่บัดนี้ ต้องมีผักขมิกนำได้
โอ้
ใส่ เออไม่เท่าให้
ต้องคือว่า
อัน ให้ใช้แลบๆไม่เท่าอ่ะ ซอยมีน้ำกับซอยบ่มีน้ำซอยบ่มีน้ำบ่จักง่ายกว่ามันจังบ่เมื่อ
มันมีน้ำแล้วมันอ่อน ใช่บ่มีน้ำแล้วมันแกะอัน มันบอกเขา
พักปานหยังเฮ็ดบดก็ได้ ซุปมีหอยน้ำเนาะทั้งใส่เนาะ
จูบเนาะ
มีหอยต้มแล้วก็ซุปใส่กันอุ้ย
ถ้าจูบ <laughs> ลงไปทางน้องบัวเทา
หมักทั่วพวก ฮะ
ทางน้องบัวโตนี่ก็ได้เนาะจูบ
เนี่ยคือบ่ไปงมเอาเว้ยหนาว
โอ้
<laughs>
ปี
เอ๊ะมีปิงอีก
เลย
ว้ายคันว่ามีปิงแล้วบ่ไหวแล้วจ้ะ
แต่กลางคืนไต่เอาสิได้
ฮะคือได้ยินเสียงมาน้อยเสียงมาน้อยมาให้ไสอะนะ ฮะ บ่
มา เด นี่
แล้วจังมันไม่ใช้หมาไผ
มาเลี้ยงแหล้ว
อ้าวโกย
ทางนี้เอามาจาก
เขาให้บ่
โดย
ช่วยเฮ็ดกระด้างถ่าเมีย ฮะเสียงรถแกดินมาอีกแล้วคือสิแม่นท้องใสเอ้ยลัดเบิ่งก่อน นะพี่น้องเอ้ยมาได้สองคันแล้ว คันที่ โอ้แม่นอลีมาแล้วโอ้ มาแต่ไสเนาะ <laughs> นะพี่น้องเอ้ยมาอีกแล้วโอ้ มาแล้วมาแล้วเนี่ย พ่อกับลูกชายเพิ่น คันทรายบ่อยู่ทางหน้านี่สิง่ายอยู่ อันนี้กองทรายผัดอยู่ทางหน้ามันก็เลย เนี่ย ถอย ถอย เข้ามา เข้ามาอีก ตัวนี้คือคักนี่ โอ้ ปึ๊บ อ่ะ เป็นยังไง ต้องให้เพิ่นส้นเข้ามาอีกเด้ ยังสิได้ ก็ได้สองพี่น้อง เรียบร้อย สองคน ออกไปแล้วเนาะ แล้วก็ได้สองคัน ตัวนั้นคันน้อย ตัวนี้คันน้อย คันใหญ่คือ ถ้าเบิ่งพี่น้อง มันสิจักรถมันจังสิเต็ม สบายดีบ่เฒ่า
สบายดีโอ้
เป็นจังได
สองคันเลยเนาะ
สามเลยเด้
สามเลย
อุ้ย เป็นจังไดเจ้า ปั่นได้แล้วแลเข้านะ
ก็แล้วว่า ได้ คืนนี้
ได้หลายปานใด
หลายก็ว่าแล้วก็สองคน ผู้หนึ่ง 20 ปลายครับ
โอ้ ได้ผู้ 20 ปลายสอบ โอ้ย ซ้ำสิกิน ปั่นกันแล้วแล้ว
ปั่นมันแล้ว ได้ผู้ 20 ปลายสอบ แล้วคันนี้เราไปเอาบ่อยู่นี่
ฮะ
เอาบ่
เอา เอาคือกัน เต็มตัวนี้เพิ่นก็เอาไปใช้ตัวนั้น
ก็ดีแล้ว รถแต่มาเหมือนกันหรือเปล่า
กับเจ้านั่นแหละ แต่ว่ารถนี่เป็นรถคนเฮาฮู้จัก และเฮาให้เขามาแก่ให้ เพราะว่ารถ 10 ล้อเพิ่นบ่มา ถ้าบ่ฮอด 40 คัน เฮาก็เลยขอให้เพิ่นนี่ช่วยคนที่ว่าเพิ่นขายแร่ทรายนี่ เฮาว่าช่วยข้อยแน่ แบบว่าคนฮู้จักกันนะ คันรถ 10 ล้อแล้วเพิ่นบ่มา
คันนี้รถเขาแก่ให้นะ
แม่น เขาแก่ให้แล้วเขาซื้อขี้ดินนำมันเจ้าของรถจกนั่น แล้วเพิ่นแก่ให้บาดนี้ ซื้อเอานำเพิ่นบาดนี้ ผู้นี้มาให้
ก็ดีแล้ว แค่กว่าสิเอาถม ถมหมดแล้ว
คันเอารถไถเฮาย่ามันนานได้
นาน ดำตามใจเขาจะแก่ไปทีละน้อยซ้ำไหน
แม่น
ใช้ตอกก็
10 มื้อหรือ 4-5 มื้อจักสิแล้วหรือบ่
โอ้โห แล้วก็รถไถเมืองอยู่ก็แล้วใครตอกรวบสองบวกสามบวกเต็มเลย
อันนี้ใครแน่เนาะ
ຄືບວກໜຶ່ງຈັກເທື່ອຈະ
มันหักแพงหั้นแหล้วพ่อเฒ่าเอ้ย มันลังละ 400,000 มันคันบ่เอาผัดหาดินบ่ได้บัดนี้
ແລ້ວກໍຈົກໃຫ້ເດັ່ນນີ້ວະ.
อยู่บ้านนาผู้ แต่ว่าเพิ่นไป เพิ่นนี่อยู่บ้านพีนผู้ รถนี่อยู่บ้านพีน ทางบ้านเฮาผู้ เรามาแก่ให้เฮา
ນີ້ເດັ່ນນີ້ຍັງ
ตกจกอยู่บ้านนาคือเก่าดินนะ
ຢູ່ພຸ້ນກໍຢູ່ໄດ້ ຢູ່ນອກແລ້ວ ຢູ່ນອກສອງຄັນ.
บ่
ສອງຫຼັງເລີຍ.
เออ ผู้มาเด้ คันนี้น่ะใหญ่แน่ ตัวนี้ 400,000 คันนี้ คันตัวน้อยอ่ะ 350,000
วันเราก็ทำมาแล้ว เราใจบ่อยู่นอกก็ชอบ
อ่ะ มาแหละพี่น้องเอ้ย อ่ะ กำลังถอยเข้ามา มาแล้ว โอ้ ตัวนี้ดินทรายคักเด้อนี่ โอเค ได้แล้ว อ่ะ อย่างเลย มีฮากไม้แล้วพ่อเฒ่าเอ้ย มีฮากไม้พร้อมว่ะ เพิ่นไว้เฮ็ดฮากยานำ
ກໍເຮົາເປັນຮອດຄືດິນຊາຍ.
โอ้ พลาดได้ ผู้ไปเก็บออกเจ้าให้หลานเจ้า ให้อยากได้งามน่ะ
โต
เก็บออกฮากไม้ฮะ บ่พาซะกะอย่าล่ะ มันแล้วก่อน มีแต่เก็บฮากไม้ออก
ເກັບຮາກໄມ້ มันເປັນປວກເກີນ.
โอ้ เก็บเอา
ເກັບອອກ ເກັບອອກ ຮາກໄມ້ເກັບ
มันด้ามอันนี่กวาดบ่ได้ดอก เออ เก็บกองไว้จูดไฟ
เจ้าจก
โอ้ ทางพุ่นกับพ่อเฒ่า
ເກັບອອກແລ້ວມັນຕາລາມັນເປັນປວກຂຶ້ນກິນອັນນີ້.
แม่น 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 อ่ะ หากะได้สี่ลัง เก็บกองเป็นระเบียบได้โห
ก็ไป มันอยากออกก็ที่บอกก็ เก็บไปเรื่อง
ลูกเคยแกะไหมลูกเคยป่ะ มาขี้หอยลายว่าน้ำนองค่ะ
มันบ่หลายปานใดของน้ำ
คันมันลายแล้วเก็บมาต้ม <laughs>
บ่หลาย
ชัดน้ำเด้
เขาว่าดูไปเจ้า กินช่วยแค่เงี้ยมันนี่
กินข้าวแล้วเจ้านะ
กินเหล้ากิน
กินแล้วกินกับหยัง
ต้มมาม่ากิน
เอามันบ่แม่นข้าวชื่อลาบชิ้นมาอยู่ถ่ากินน้ำกันเด้อ
มาม่ากิน
ถ่าน้ำฝนมาก่อน ผู้ตัวนั้นใหญ่ช้ำ ซื้อลาบชิ้นมาอยู่ถ่าน้ำฝนมาจังกินน้ำกันจังแซ่บ
ก็
หืมเว้า
จกมาอะไรจกยาพอนี้
ให้เพิ่นเอาข้าวมาก่อน
โอ้ มัน
กินข้าวแล้วสาวท้องใส กินข้าวกินน้ำก่อนจังเฮ็ดลูกเอ้ยจะได้สิเป็นลมล่มทวนอีก
เอาเล็กกับแบบ
กินข้าวกินน้ำซะก่อน กินข้าวกินน้ำ
แก้ใหม่หน่อยๆเอา
กินข้าวกินน้ำมีแห้งแล้วจังมาหาสะลงอยากฮู้ว่าดินนี่มันสิประมาณจักรถมันสิเต็ม
เช้าเช้าเรียกว่าเต็มยับ ก็พยายามมีรับเราเป็นน้ำลงแจบก่อน
แม่น
ก็สิเอารถมาดับเลยเขายำ เนี้ยเหล็ก
บ่ดันดอกให้ท้องใสเคลียร์เอา
เคลียร์เคลียร์จับแล้วก็เต้นน้ำฮดมาเลย
พอเฒ่าก็มาเคลียร์ช่วยหลานนี่เด้อ
โอ้ยเฒ่าเลย
เฒ่าแล้ว
เฒ่าเฒ่าเอง
เฒ่าก็ยังหันอยู่เฮ็ดเตาเด้หาเตาพู
จะกินมาตลอดเลยตาเลยกูเลย เฒ่าให้ใช้ใช้ไปเต่ากูเลย
ฮะ
เฒ่าให้ใช้ไปเฒ่าให้ใช้ไป <laughs> ไม่เลย
เมื่อย
เฒ่าให้ใช้ไปเฒ่าให้อยู่ซื่อนี่เลย
อยู่ซื่อๆแน่ฉาไปดีหลายเผาแต่ท่านชี้เตาหาเตา ควัดแล้วไม่เฮาเด้อ10ชอบ
อะไรเราทาเข้าก็เลยเราทาจูอันนั้นเกี่ยวกับบ่แล้วก็ปั้นขึ้น ไว้เกี่ยวออกช่องออกให้มัน
กินข้าวกินน้ำแล้วเลยจังเคลียร์ใช่ท้องชัยอยากฮู้ว่ามันจักรถนะนี่อยากเคลียร์หม่องนี่
ชาไปเนาะ
แม่สอง สองข้างนี่ก็สอง อยากฮู้ว่ามันชีหลายปานใด
ก็ว่านั่นยอดที่ปลายคันนี้
หืม
ยอดนี้10 10ปลายไปแล้วอยู่ว่านี่
เออ10ปลายพุ่นแหล้ว เฮ็ดหยังเนาะแตวเอ้ย <laughs> โอ้พี่ ไม่สะใส่หลายอยู่ เพราะว่ามันเอาเข่าบ่ได้เด้คันรถเขามาดันกับเขาบ่มาเฮ็ดเขาบ่มา
เขาบ่เอารถตามเขายาวยะ
เขาย่านมัน เขากระเทินมา
แอบ
เออ ให้ลูกคอยซาเอาเด้อลูกเด้อ
หายใจกันก็เอารถมาดามตามเพื่อนชอบ
ยากท้องใสเฮ็ดวัดคืนเนาะ
ไปไปน้ำมันก็
เออข้าวเดียวกันแล้ว
น้ำฮดอีก
ฮะเคลียร์ลงแล้วน้ำฮดเนาะ
เคลียร์แล้วก็จะเป็นน้ำฮดเอามันเปียกมันลง
นี่ สิเอามากองไว้ทั้งนี้น้ำมันบ่เต็มเลยจังสิชวนใส่
แต่ไม่ก็ชอบ
สิมาถอกไว้พี่น้ำ อ่ะเดี๋ยวเอ้ยมาแล้ว
แต่ตอนนี้ก็อยู่แล้ว
สี่รถ หาก็มาสี่รถ โอ้ รถมันบ่แม่นรถ10 ล้อเด้ มันไก่เนี่ย แล้วลูกสิคนไปบ่
เอออยู่กำลังก่อน
ฮะ
อ๋อต้นเม
บ่เดี๋ยวช่างเพิ่นก็มาเฮ็ดเวียกแล้วลูกเอ้ย
อะไร
อันนี้แหละบ่ต้องย้ายมันดอก
จะไปทั้งหลังเรื่องเลย
เออไปยันว่าค้านย้ายเนาะเพื่อสิแล้ว
เดี๋ยวแล้ว
ยันว่าลูกเมื่อย บ่สร้างเพิ่นดู เออไว้เบียดๆนั่นแหละเออมันจะบ่เกะกะโอเคโอเค นะหากะจัดไปสี่รถพี่น้องเอ้ย หาก็ได้สี่รถ ไวบาเลยพี่น้องเอ้ย ทวนทานทวนทานผู้พ่อเฒ่ากา ยืนลำอยู่ เป็นจังได ฮะ สินับบ่ จักรถ เฮาไล่เบิ่งนี่ข้างละห้า ข้างละหกรถ
โอ้ยบ้านของผม อันนี้คือชามเลย ชามที่ชองเลยครับ
ทางนั้นก็ชองทางนี้ก็ชองแล้วตัวนี้รถมันสิน้อยกว่า ทางนั้น800,000ทางนี้700,000เลย อ่ะ รุ่นไปน้ำกันประมาณ12รถเฮือนน้องน้ำฝน ทางท้องใสก็ได้
ก็รถคันนี้อีกชามตกที่เลยนี่อีกชามตกที่ตกที่รถนี่
ฮะ
อีกชามตกที่แล้วชามนี่
เออใส่ไปให้มันหลายๆ เพื่อมันยุบ มันบ่คือดินทรายได้ทรายคันสิซื้อทรายมาใส่มันก็
โอ้
หลัง1 ล้านปลายผู้บ่ไหว
โห ใช้ชายเป็นน้อยชายนี่โอ้ย ก็ตอนนี้ใครแต่ปุ่นใครชายเป็นน้อย
เอาเงินไม่ใช้เนาะ
น้ำชายชายชายอยู่พวกอยู่น้ำคลองพวก ชัดเลย
รถละล้านปลายเนาะโอ้อายบ่ไหวแล้ว
อันนี้ก็พอแล้วทำนี้ดิ
แม่น นี่แหละพี่น้องเอ้ยเพิ่นจังบ่อยากเฮ็ดสูงเฮ็ดสูงแล้วก็หาดินใช้ยาก เพื่อสิถมดินถมดอนเข้าก็เบิดเงินหลายเติบได้นี่
พอแล้วพอก็กูจะไว้จะ ยับลง
อ่ะย้ายไปซะลูกเอ้ย อ่ะ ย้ายแล้วซะกินข้าวกินน้ำ จะได้สิบ่มีแห้งซะขี้ดิน แม่อยากให้สะลงหม่องนี่แม่อยากคู่ว่า มันสิจังใดแล้วเฮาสะลงแล้วแหละคันเราไต่ขึ้นไล่ก็ให้เราไต่ขึ้นให้น้ำหั้นนะ ไต่บ่ได้แล้วเนาะมันบ่แม่นรถ ดุดมันเป็นรถอันนี้ ระวังได้เด็กตะปูฮะ เดี๋ยวสิกินข้าวก่อนเคี่ยวให้ท้องใสเมียนแล้ว
นี่ไว้ปาดตะลึกไป
ฮะ
ตรงนี้
เป็นไง
ปาดไอ้กพาคักเลยนี่
ปาดเฮ็ดหยัง
บ้านปาดเฮ็ด
เฮ็ดอันนี้ไผสิเป็นผู้ปาด
ว่าเพิ่น
เจ้ามีจักบ่คันมีแล้วก็มาปาดเจ้า
ว่าพวกเห็นเขาปาดไอ้ใบของเลยแผ่นผ้าคักนี่ก็
เออมันเป็นไม้งิ้วเนาะ
ตอกมันง่ายแต่ว่าชื่อไผ่ใหม่นี่ปาดในเวิร์คักก็ยัง
อืมอืม
เฮ็ดปาดในใจในเวิร์คักก็ยัง
พี่น้องเดี๋ยวสิเบรกก่อนเดี๋ยวสิกินข้าวก่อนบัดนี้เนาะเบิ่งซื้อแนวกินมากินข้าวกินน้ำก่อนกินข้าวกินน้ำก่อนจังว่ากันอีกเทื่อนึงใช้แนวกินเด้กินข้าวก่อนนะสบุนกายังบ่ทันได้กินข้าวคือกันซื้อมากินตอนเช้านี่แหละพี่น้องแต่ว่าน้องน้ำฝนนี่ยังบ่ทันมากินข้าวน้ำกันเด้อเฒ่าเด้อบ่กินนี่เทื่อหน้าบ่ซื้อมาได้
โอ้โห
เอ้าซื้อมาบ่กินน้ำ
เจ้าบ่ชื่อเลยตายแล้ว
<laughs> เจ้าบ่ชื่อแล้วเจ้าบ่มากินน้ำ
โอ้เวลากินแล้วกินแล้วเวลากินไหนเราไปกิน
ข้าวก็แล้วแหละเนาะตะกี้เราบ่เห็นแล้วเราไปเกี่ยวข้าว
ยังก็ยังมีไปได้อีกไปเมื่อก่อนยังมีไปต่อเลย
เอาไว้ใช้ข้าวนะไว้เหล้านี่บ่
เราแล้ว
โอ้เอาแก่มาเรียบร้อยแล้ว
แกมา
อ๋อได้ปั่นผู้ช้าไปชอบโอ้เราก็บ่ได้อยู่บ่ได้เช่าได้เราก็เฮ็ดทานเนาะเจ้าก็ได้คันพอเฮ็ดไปจะได้ละชี้ใช่ป่าเราบ่เฮ็ดพัดยากแน่บ่เด้
เอาบ่มีไปเอาไปเข้าไปหาปู
ไปล้างมือมากินข้าวกันล่ะเอ้ยอ่ะพี่น้องเดี๋ยวสิกินข้าวเดี๋ยวจังพ้อกันอีกเนาะคลิปนี้ขอเบรกก่อนเด้อพี่น้องเด้อขอบบุญขอบคุณเบิดสุขุสุคนที่เขามาเบิ่งมาส้มขอบบุญขอบคุณในไลน์พี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้ก่อน เดี๋ยวต่อกันมี EP 2ต่อไปอีก EP 3พี่น้องเอ้ยเนาะอ่ะจังใดก็พ้อกันในคลิปต่อไปเด้อสำบายดี